สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาลองชิม ชาฟ้าทะลายโจรนะคะ จะเป็นซองแบบนี้ปกติยี่ห้อนี้นะ ที่บ้านพี่จะ ซื้อชาต่างๆของเขาเนี่ยมาทานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เราก็เพิ่งเห็นว่ามันมีชาฟ้าทะลายโจรด้วย วันนี้ก็เลยจะเอามาลองชิมว่ามันเป็นยังไงนะคะ ปกติเราเคยกินที่เป็นแคปซูลนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รู้รสชาตินะว่าขมไม่ขม วันนี้ก็เลยแบบลองแกะแบบชาแล้วก็ชงดู แต่เชื่อไหมตอนแรกนะ กลิ่นนะ มันจะเป็นแบบผงๆอยู่ในซองนะคะ อันนี้อาจจะไม่เห็นเนาะอืม กลิ่นเนี่ยพอแกะออกมามันก็มีความแบบเป็นสมุนไพรของมันเลยอะนี่เราชงแบบใส่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแหละ ให้มันแบบเย็นๆ เย็นกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่ายังแบบอุ่นๆอยู่ คือกลิ่นก็คือแบบ เหมือนพวกสมุนไพรต้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าขมหรือไม่ขมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน <laughs> คือจริงๆอ่ะถ้ากินเลยตอนแรกอ่ะ ก็จะอาการรุนแรงเลย คือมันขมมาก แต่ว่าเมื่อกี้คือแบบคืออมไว้ก่อน ยังไม่ยังไม่กลืนลงไป คือแบบลองแบบเอาลิ้นแบบอมๆแตะๆแบบให้มันค่อยๆแบบซึมๆค่อยๆรับรสอ่ะ คือแบบ อันนี้คือขมคอลงมาเลยเนี่ย ขมคอเลยอ่ะ อืมแต่กลิ่นเขาดีนะ กลิ่นกลิ่นเขาดีนะ แต่รสชาติคือแบบ แต่คือถ้ามันเป็นยาเราก็ต้องเราก็ต้องกินให้ได้อะขอลองอีกรอบหนึ่ง โอ้ย อันนี้นะลองกินแบบกลืนเข้าไปเลย คือมันกลืนปุ๊บขมปั๊บ สุดยอด อืม แล้วช่วงนี้นะคะ คนเป็นโควิดกันเยอะใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนพยาบาลอะที่เขาทำจากใบฟ้าทะลายโจรอะเนี่ยเขาก็แบบใครที่เป็นโควิดใช่ไหม เพื่อนก็จะส่งให้ฟรี โอ้โห ถึงว่าสิ คือเราอะจินตนาการไม่ออกเลยว่าทุกคนพอมันทานแล้วบอกว่าทานแบบ มันขมมาก แต่ทุกคนพยายามที่จะทานอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วนี่ขนาดเราเป็นแบบ ชามาอย่างดีเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าไม่น่าจะขมนะ แต่มันขมว่ะ อืม เนี่ย ใครจะแบบซ้อมนะ ช่วงนี้นะ ใครจะซ้อมแบบทานฟ้าทะลายโจรนะ เราแนะนำนะ ลองแบบลองทานแบบนี้ค่ะ แบบชาเนี่ย อื้อหือ สาธุ อย่าให้ฉันติดโควิดเลย โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ทุกคน นี่ผ่านไปแบบห้านาทีแล้วยังขมอยู่เลยอะ ไม่ไหวเว้ย